สวัสดีพี่น้องครับ ท่านนี้ก็ได้คลิปเด้อบัด เลิกกองแมวล่าพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว แมวล่าคืนนี้
ไอ้กะใช่มาไทยกัวยาบาลนี่พ่อเดี๋ยว ไทยกัวยาบาล
น้ำมันเยอะๆ โอ้ย สิวขึ้น
เดี๋ยวนี้ลืมลงไปคืนนึงแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้อง เลิกกองแล้วพี่น้อง เลิกแมวล่าแล้ว เก็บของกลับบ้านนะครับบัดนี้ ขณะนี้จะ 5 ทุ่มแล้ว เอาเข้ากล่องก่อนนะ เป็นจั่งใดพระเอกวิทย์ ปาด กล้องใสแฮง
ใส
บ่ ว่าหั่นนี่ เจ้าลองเบิ่งข่อย
ใช่ล่ะ
ใสบ่
เออ ใสอยู่ กล้องหน้าโอเคป่ะ
แม่น กล้องมันใสแฮงอีหลี
กล้องหน้าใส
กล้องหลังใสซะดอก
เออ กล้องหลัง
ผู้ถืกถีบพี่น้อง ถีบอยู่เบิดมื้อ แม่โบ แม่วีด สวัสดีพี่เอมมี่ครับ เตรียมของเก็บอันนี้ก่อน ก็ไปถืกแป้งมื้อนี้ สวัสดีเจ๊น้ำค้างด้วยนะครับ มีหมูกระทะบ่ล่ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีครับ <laughs> นี่ผู้เพิ่นอัน มื้ออื่นเพิ่นงดมื้อหนึ่งครับ พี่ผู้ลูกงดมื้อหนึ่ง
Desktop window.
มื้ออื่นก่อน สวัสดีแม่วิทย์โบ สวัสดีครับ พูดอะ นางเอกเพิ่น ชุดกุยกายนะครับ เอา ถืกยังล่ะ อาจารย์แม็กกี้กำลังเก็บของครับ แม่น มื้ออื่นเจอคำผุน อาจารย์แม็กกี้เคลียร์ของ ทักทายพี่น้องนะครับ อาจารย์แม็กกี้ ลุยเป็นลุยทั้งร้องทั้งเล่น เล่นเองเก็บเองนะครับ สโลแกน <laughs> เพราะว่าอันเพิ่นสิลงล็อกในการเก็บของเพิ่นนะครับ สวัสดีแม่โบ สวัสดีครับ เข้ากล่องมาเลยจักกล่องแน่เอื้อย
เอากล้องหัวใจ
กล้องหยังเกาะ
เอากล้องหัวใจเข้า
มาจีบบ่าวเก่งแท้เนาะ ขอบคุณครับ แนวกินแมวล่าพี่น้อง เข้ากล่องแมวล่า แม่น เอา มาจ่อปล่อยตัวบะไดหั่น ห่อไปกินเฮือนพร้อม บ่ได้กินในห่อ เอากล่องหนึ่ง คนละกล่อง ป่นหยัง ลาบปลา
ป่นหรือลาบปลา
ลาบปลา แดนเซอร์กำลังซ้อมพี่น้อง ทั้งหมดก็ได้ ลาบปลาครับพี่น้อง ฝากบอกพระเอกวิทย์หน่อย วันนี้ไม่ต้องอาบน้ำนะ ขาวแล้ว ว่าซั่น <laughs> ให้เพิ่นอาบโลด ได้หยังกินน้อ ข้าวกับลาบปลาพี่น้อง ลาบปลาครับ ลาบปลา อย่ากินหลายเด้อพะนะ ห่อมากินห้องพี่เอมี่ หน้ามันเยิบๆ เก็บของกลับอันนี้สายซูมนะครับ สายซูมกำลังเก็บสายซูม OFFiCIAL
ต้องมี
เอา ฝากไหม อันนี้ผู้กำกับ ผู้กำกับซั้นดอก <laughs> แม่น น้องวิทย์น้องโมไปนอนไสจ้า โมนอนอยู่หอครับ นอนอยู่หอบ้านแพงนี่ล่ะ หอระฆัง <laughs> แกล้งแต่น้อง บ่ดอก มันเป็นเพลงอิหยังบุนี่
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
กินข้าวรอบเดิก
หิวข้าวจะสั่น
เมนูของอันนี้
ออมอยู่เลย
ออม มันหลายหลายเมนูโพด เอาส่ำนี่ล่ะ กินพอได้นอน เดี๋ยวมันสิไข่อึงลึง นี่ล่ะบรรยากาศเลิกแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ เป็นตาแซ่บหลายเนาะจ้า แซ่บอยู่ครับแม่ ทั้งกินทั้งห่อ แม่น เนี่ยบรรยากาศหลังไลฟ์แล้ว ม่วนซุมื้อนั่นล่ะ ได้ลอง
มื้ออื่นคำผุนเด้อ มามื้ออื่น
มื้ออื่นทีมงานคำผุนร่วมมิตรครับพี่น้อง นำทีมโดยนางเอกบาส ปัทมนันท์ แล้วก็พ่อวิทูล มื้ออื่นทีมงานคำผุนร่วมมิตรพ้อกันนะครับ ได้หยังกินพี่เพชร วันนี้ได้ลาบปลาครับ ลาบปลา ลาบปลากับบักถั่ว เตรียมเก็บของกลับพี่น้อง ได้มื้อละคลิปทักทายพี่น้องนะครับ ม่วนๆ ครับ ม่วนทุกมื้อแมวล่า ขาประจำหน้าฮ้านแมวล่า พี่เอมี่ลำโพงขวา
พวกโลกมีออมด้วยนะนี่
ออมหยัง มีออมพร้อมเด้อพี่น้อง ไลฟ์โดนๆ เด้อจ้า แชทสีชมพูก็อิ่มแล้วพะนะ กินนำแน่ แม่นิด แม่นิด ลาบปลาเป็นตาแซ่บแฮง สวัสดีแม่ดาวด้วยนะครับแม่ มาลาบปลา ลาบปลาก่อนเลิกนะครับ เก็บของแต่ละแผนกแต่ละฝ่าย ฟังทางพุ้น เก็บของกันพี่น้อง เตรียมกลับห้องนะครับ พ้อกันใหม่มื้ออื่น คือเก่าพี่น้อง มื้ออื่นกับทีมงานคำผุนเด้อ
ผู้ใดกินกระซัง
ผู้ใดเฮ็ดหยังกะซ่าง ข้อยสิกินกะว่า ภาพหน้าจอลาวแหม ดาราหนังจีน เจ้านั่นแหล้ว ผู้ใด พี่น้อง หล่อบ่ โอ้ คันแม่นอันพระเอกเนาะ
สิไปเฮ็ด
ไผสิสู้
ไปเฮ็ดหน้าแนวใดบ่ฮู้
ได้
ให้หมอเขาเฮ็ดให้
ได้ผมยาวเด้
หมอก็ว่าไปตายแล้วเกิดใหม่ก็ยังไม่ได้
แกล้งเจ้าของ ว่าสิ พี่เพชรอย่าแกล้งน้องเกือบแล้ว แม่นิดเป็นนางฟ้าใจบุญวันนี้มาโปรด มาโปรดวัชระไม่ให้โดนแป้ง สวัสดีพี่เจี๊ยบด้วยนะครับ เอาก่อน เอาก่อน ข่อยเมี้ยนเทื่อเดียวไปนั่งกินอยู่ห้องพู้นเด้อข่อย แล้วก็นอน กินบ่หลายคำดอก
ห้องแอร์น่ะบ่เปิดแอร์จักเทื่อ
มันเย็นอยู่บ่ เดิกๆ เนาะ กลับเมือเนาะ พัดลม แม่นอยู่ เอาพี่น้องย่างกลับนะครับบัดนี้ สวัสดีบ้านพักคนชรา กินข้าวพี่น้อง ยายไลกำลังกินข้าว กินแล้วก็นอน พี่เพชรสองสามคำพอได้อุ่นท้อง มันสิแสบท้อง ว่าหั้นกินหมากองุ่นนำบอสครับ เพิ่นเอาหมากองุ่นมาสู่กิน โลละ 1,000 พี่น้อง แซ่บแซ่บหมากองุ่น องุ่นโลละ 1,000 พะนะวะ ปาดองุ่นหยังมาแพงแท้ แต่ว่าหวานแฮง มีคน พี่เอมมี่อย่าแกล้งน้อง อันนี้หลังเวทีพี่น้อง แดนเซอร์กำลังซ้อมอยู่นะครับ ซ้อมหนักแฮงน้องๆ แดนเซอร์นะครับ ซ้อมตั้งแต่ก่อนหมู่พู้นเด้ สวัสดีพี่แพทด้วยนะครับ พี่แพทมาแล้ว แม่นิด แม่ดามาจอบลูกโดนแป้ง ไม่ได้โดนนะครับวันนี้ อันนี้แดนเซอร์กำลังซ้อม ซ้อมหนักแฮงพี่น้อง ทั้งฉากทั้งอุปกรณ์นะครับ หลายแฮง แดนเซอร์ซ้อมตั้งแต่เว็นๆ จนว่าเลิกเดิกแฮงครับ ตี 1 ตี 2 ลางมื้อ เพราะว่ากว่าจะแกะท่าแต่ละเพลง กว่าจะโน่นนี่นั่นได้ ใช้เวลาคัก เป็นกำลังใจให้น้องๆ พี่ๆ แดนเซอร์นะครับ แต่ละคนแต่ละแผนก บางส่วนนะครับ อันนี้หลายแฮง กว่าจะได้แต่ละท่าพี่น้อง แม่ตาล อันนี้เห็นเป็นบางส่วนพี่น้อง บ่ได้เห็นเบิดเด้ เพราะว่ากำลังแกะนะครับ คือมืดแท้ละวัชระทางนี้ มันมืดกล้องนะครับ <coughs> เลิกกอง โอ้ ไฟเหลือมากเลยบัดนี้ ได้ข้าวกล่องกล่องหนึ่งแม่ดา <laughs> ได้ข้าวกล่องกล่องหนึ่งก่อนเดินทางกลับนะครับ สวัสดีพี่บุ๋มด้วยนะครับ สาวทั้งผู้สาว ขอบคุณกำลังใจรางวัลน้ำใจพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ รางวัลน้ำใจในวันแมวล่านะครับ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย แม่ตาลข่อย แม่ตาล แม่กะจ่อยขึ้นคือกันพะนะว่า อย่าว่า เหยียบงูเด้อ ย้านอยู่พี่น้อง มืดๆ <laughs> วันนี้ไม่มีหมูกระทะนะครับ มื้อนี้บ่มีหมูกระทะพี่น้อง แต่ว่ามีข้าวกล่อง เพราะว่าบอสเพิ่นเลี้ยงข้าวทุกมื้อ เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าน้องโบ้ ขอบคุณครับ มีแล้ว หออยู่บ้านแพงนี่แหละครับพี่น้อง หออยู่ในบ้านแพงบ่ไกล ข้ามถนนไป แต่ว่าหลุมหลายหลายทางเข้ามานะครับ พักอยู่ใกล้กับอ้ายกรรชัยพี่น้อง หอใกล้ๆ กันนะครับ อ้ายกรรชัยเลยไปประมาณ 200-300 เมตรนี่แหละ หอติดๆ กัน อยากเห็นพระเอกโดนแป้ง ไม่ได้โดน โชคดีอยู่วันนี้ น้องน้ำจะแกล้งน้อง มื้อนี้ถือว่ารอดอยู่นะครับ ผู้รอดชีวิต ฝันดีน้องโบ้ ฝันดีครับ ฝันดีทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ ฝันดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจในไลฟ์สดโบ้ และก็ในแมวล่าพร้อมนะครับ ทุกศิลปินพร้อม พรุ่งอื่น มื้ออื่น มื้ออื่นพี่น้องพ้อกันคือเก่านะครับ กับแมวโบ้ แล้วก็แมวล่านะครับ กับแมวคำผุน <laughs> แมวคำผุนมามื้ออื่นนะครับ ว่าสิม่วนคือเก่าส่ำใดพี่น้อง ให้กำลังใจคือเก่าเด้อนะครับ น้องวิทย์ไปแล้วบ่จ้า กำลังกลับคือกันครับ ไอ้วิทย์ก็กำลังสิกลับคือกันครับ ไอ้วิทย์กลับขอนแก่น วันหน้าโดนแป้งต้องมีสักวันล่ะครับ โดนแป้งแน่พะนะ แม่ดา แม่ดาอวยพรให้ลูกโดนแป้ง ขับรถดีๆ ปลอดภัยทุกมื้อ ขอบคุณมากๆ ครับ เบิ่งทุกมื้อ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับผม เข้ามาให้กำลังใจกันรอบดึกนะครับ ขนาดไลฟ์ดึกๆ พี่น้องก็ยังอยู่ให้กำลังใจกัน บ่ถิ่มบ่ปากัน พี่เพชรหัวอีหยัง หัวแม่ดาจะเห็นลูกโดนแป้ง ว่าอยู่ เพิ่นพากันเงียบอีหยังซั้นดอก พากันไม่ให้ อย่า ห้ามคนซื้อบัตรนะ จะเห็นโดนแป้ง พะนะว่า บัดสุดท้ายแม่นิดมาโปรดแม่ เกือบแม่นได้โดนแป้ง นั่งหน้าลาอยู่ <laughs> ที่นั่งเงียบบ่แม่นหยังเด้ ย้านถืกแป้ง ซั้น ย้านมันเอาแป้งโพกหัว ขี้คร้านนั่นล้างเสื้อผ้าซั้นเด้ แม่ดา แม่ดาต้องช่วยเด้อพะนะ ช่วยพี่เอมมี่ ช่วยนี่หมายถึงว่าซอยอันนั้นบ่ หมายถึงช่วยนี่ ช่วยให้โดนแป้งหรือว่าช่วยไม่ให้โดนแป้ง <laughs> ยึดโทรศัพท์แม่นิดมื้อหนึ่งพะนะว่า เว้ย ก็ให้หน้ารอดกลับบ้านแหน่ มีให้คนอยากให้โดน แม่นแม่ มีคนอยากให้โดนมากๆ โชว์รอบนี้บอกเลยว่าอลังการมากๆ ครับพี่น้อง โบ้ย่างผ่านเนี่ยขนลุก แบบป๊าด สาวน้อย สาวน้อยคือแบบเปลี่ยนมิติทุกรอบจริงๆ นะครับ เปลี่ยนมิติทุกรอบทุกไลฟ์อีหลี มิติการโชว์การแสดงดนตรีทุกอย่างเลยแบบ อะไรคือ แล้วบ่แม่นคิด บ่แม่นขึ้นมาเองนะครับ รอบนี้คือวัฒนธรรมครูทีเป็นคนลงเองเลย ครูทีนี่เป็นคนทั้งเขียนเพลงพญาลำเพลิน เพลงราชินีลำเพลิน แล้วก็ทำโชว์เกี่ยวกับวัฒนธรรมลำเพลิน คือ ลงมือสอนเองครับ ลงมือคิดท่าทำสอนทำอุปกรณ์เอง รอดูมื้ออื่น มื้ออื่นพ้อกันแมวล่านะครับ มื้ออื่นว่าสิเป็นจั่งใด ลุยวิทย์กลับขอนแก่นไกลบ่จ้า ดึกแล้วอันตราย บ่ไกลปานใดครับ ขอนแก่นก็ประมาณ 40 โล แต่ว่าโบ้นี่ข้ามทางไป บ่มีไผบอกแม่นิด ว่าแล้วเพิ่นพากันบ่บอกกัน ส่ำพอเพิ่นได้ อั่น มีผู้บ่ได้ฟังนำหมู่เนาะ ก็เลยมานั่ง มีคนมาโปรดวัชระมื้อนี้บ่ได้ถืกแป้ง เกือบได้หน้าขาวเปิ้นเวิ้นกลับห้อง ทุกคนก็สิรุมแกล้งนะครับ รุมถ่ายบักคัก <laughs> บ้านฮักวางแผนใหม่เด้อจ้า พะนะว่า เอ้า พี่น้องล่ำลาก่อนเด้อนะครับ ไลฟ์ส่งท้ายพี่น้องเข้านอนฝันดีทุกคนเด้อนะครับ เดี๋ยวโบ้ขับรถก่อน เดี๋ยวพักผ่อน พ้อกันมื้ออื่น ลุ้นอีหลีพะนะว่า <laughs> พบพ้อกันมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นลุยต่อพรุ่งนี้ มื้อนี้ขอเตรียมตัวกลับห้อง ชาร์จแบตนอน แล้วก็ชาร์จแบตร่างกายนอน มื้ออื่นลุยใหม่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องนะครับผม บ้านฮักพร้อม และก็ทุกๆท่านพร้อมนะครับ กำลังใจพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ ฝันดีทุกท่านเด้อ เข้านอนคืนนี้ ฝันดีทุกท่านนะครับ ไปนอน ยิ้มเด้อพะนะว่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องเดินทางปลอดภัย ฝันดีทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ ส่งกำลังใจทุกท่านก่อนเข้านอนคืนนี้นะครับ ไปแล้วพี่น้อง ฝันดีทุกท่านครับ